เจริญพรโยมทุกคนทุกท่านในเช้าวันนี้อาตมาก็จะพามาเด็ด กระโต๊ดนะโยมนะกระโต๊ดรู้จักกระโต๊ดไหมอันนี้เป็นกระโต๊ดไทยเรานะไม่ใช่กระโต๊ดเปรยโยมนะกระโต๊ดก็คือบักยมนั่นแหละโยมนะหรือว่ามะยมนะวันนี้ก็ผลเยอะมากเลยโยมนะก็จะเอาไปฝากเพื่อนที่โรงเรียนนะโยมนะ เห็นเพื่อนชอบกินเปรี้ยวๆโยมนะ พวกพระเพื่อนพวกอะไรนี่โยมเอ้ยโอ้ลูกใหญ่แล้วนี่ นี่นี่นี่โยมนี่เยอะแยะเลยนี่เห็นไหมนี่ นี่มองเห็นไหมนี่ แน่มองไม่เห็นอีกเดี๋ยวอาตมาจะเก็บให้ดูนะ อาตมาไม่มีเดี๋ยวไปหาเก้าอี้มาก่อนโยมนะ ก็ นำมันปีนไปถึงโยมนะเอาเก้าอี้ขึ้นเหยียบ นะนี่แหละเขาเรียกว่าความทะเยอทะยานของมนุษย์โยมนะ ถ้าเรารู้ว่าเราปีนไปเราไม่สามารถที่จะเอื้อมถึง นะไม่อาจเอื้อมเด็ดดอกฟ้าแต่เราสามารถนะปีนขึ้นหลังคาแล้วก็เด็ดได้นะโยมนะ อันนี้เราก็มีเก้าอี้โยมนะ นี่เห็นไหมนี่ โอ้โหนี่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 โอ้เพลเจริญลังโยมไป เดี๋ยวอาตมาชิมดูก่อนนะว่ามันรสชาติเป็นยังไงโยมนะ ก่อนที่เราจะไปเด็ดไปให้เพื่อนโยมเราต้องชิมดูก่อนนะนั่งก่อนโยมนะ เราต้องนั่งให้ดีๆก็แล้วก็ค่อยให้ฉันดู แป้มโยม หวานมากเลยอ่ะ แป้มโยมหวานมาก จริงๆพระไม่โกหกหรอก พระโกหกไม่เป็นโยมหวานจริง โอ้ <laughs> จูหุยเลย นี่เดี๋ยวเด็ดใส่ถุงไปเด้อโยมนะ เราไม่รู้จะทำยังไงโยมนะ เดี๋ยวจะมา หาที่ตั้งกล้องก่อนโยมนะ หาที่ตั้งกล้องไว้ตรงไหนดีเนาะ ฝากไว้กับต้นกล้วยก่อนนะ นี่ ฝากไว้ก่อนนะครับ นี่เนอะนี่เราก็เด็ดใส่ถุงนี้เลยนะ มันจะได้ไม่ร่วงโยมนะ ลูกเยอะมากเลยนะ ที่วัดของเราเองนะนี่ นี่ โอ้ ไม่เข้าถุงเลย ยับเจยับเดี๋ยว ขยับโต๊ะก่อนโยม โจมา นี่เราก็เด็ดไปเรื่อยๆเด็ดหมดเลย ไม่ได้พระของเขียวนะโยมเนี่ยอันนี้พระของฉันนะถ้าเราไม่เด็ดเราจะเอาฟันมาขบในต้นไม่ได้ดอกโยมนะ เราต้องฉลาดโยมเขาเรียกว่า ต้องใช้สมองโยมทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การใช้สติและปัญญาของเราโยมนะ สตินี่มักจะคู่กับ เมื่อมีสติแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดปัญญาโยม ถ้าไม่มีสติแล้วมันก็จะเกิดปัญหาเขาเรียกว่าสติหมาหมาไม่กัดสติถูกตัดมันจะกัดกับหมาเลยโยมนะเคยเห็นคนเมาไหมโยมนะ เวลาคนเมานี่มันเมาก็ นะ เห็นหมาเห็นอะไรก็อยากจะกัดกับหมา ก็แปลกเหมือนกันนะ โอ้จะโกมนี่โอ้ โว้ นี่ โยม นะ นี่เราได้ถุงหนึ่งแล้วโยมนะ จุมาจุมาจุมาโยมนะ นี่ได้ถุงหนึ่งแล้วเรา นะไม่ต้องเด็ดเยอะ <laughs> เอาไปฝากเพื่อนโยมนะ นี่เดี๋ยวชิมให้ดูอีกผลหนึ่งนะ ว่ามันรสชาติยังไงอ่ะ จูหวยเลย <laughs> โอ้โยม กันนี่ก่อนเด้อ